ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมไส้ Channel พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮามาเบิ่งก็จะเฮ็ดรถแห่เนาะอยู่ไปขาว นี่มันแคนทวีสินเฮากำลังเฮ็ดเองเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้จ้างสร้างบ่ได้ใช้เฮ็ดเองกับมือเลย
มันมีได้
นี่พี่น้อง
มันกี้ข้างหนึ่ง
เพิ่นกำลังเสื่อมอยู่เนาะ โอ้
ข้างได้ก็ได้มันเป็นเจียนข้างหนึ่ง
นี่พี่น้องเบิ่งข้างๆรถเพิ่นเนาะนี่แม่นโกดังของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดรถแห่ แล้วมาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่แม่นโกดังเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นเอาวงดนตรีเพิ่นมาเฮ็ดเป็นรถแห่พี่น้องเอ้ย คักกะลีเนาะพวก สุดยอดเลยสุดยอดเลย เฮ็ดเองอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเองอีกบ่ได้มีสร้างบ่ได้ใช้ได้เนาะ เฮ็ดเองมือเองเลย โอ้ แคนทวีสินเพิ่นจัดการเองเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้นะมันมันวงสอนไส้เนาะพี่น้อง แต่กี้เป็นวงสอนไส้เนาะหนุ่มสอนไส้ เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นเฮ็ดรถแห่บาดนี้ คักขนาดเลยพี่น้อง ถ้าเป็นสูงเนาะเฮาก็ไปเล่นนำเพิ่นเนาะ มื้อนี้เฮาไปเล่นนำแคนทวีสินเพิ่นเนาะหรือว่าอ้ายวีนั่นเอง ไปเล่นนำเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดรถแห่แล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องบ่ได้ยาวนานอิหยังดอก
จอกหน่อยตาก็เหี่ยว
นี่เนาะมันออกแบบช่วยกันแต่ละคนเนาะพี่น้องเอ้ย แคนทวีสินเพิ่นม่วนขนาดเพิ่นสิได้รถแห่ใหม่เนาะ
โคโคเอาหลอกแก็บ
หัวหน้าวงก็แม่นนี่แหละอ้ายหยัง ชื่ออะไรจั่งใดวะอ้ายแดนเนาะชื่อเลา ขอบใจหลายๆพี่น้องไปก่อนละ
ตอนเต็งหลอก